สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะ ในค่ำคืนนี้ เขาอยากบอกอะไรคุณ แม่หมอจะอ่านเป็น dialogue นะคะ ในค่ำคืนนี้ เขาอยากบอกอะไรคุณ ฉันรักและคิดถึงเธอเสมอ ฉันส่องเธออยู่ ฉันอยากมีความมั่นคงกับเธอ คิดถึงเธอมาก ฉันรักและคิดถึงเธอ ในค่ำคืนนี้ฉันคิดถึงเธอ ฉันชื่นชมเธอ ฉันอยากบอกความรู้สึกกับเธอ แต่สถานการณ์มันนิ่งมากแล้ว มันนิ่งมากเกินไป เกินที่จะเยียวยาได้ ถึงยังไงฉันก็ยังรักเธอเสมอ ฉันอยากที่พัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่เป็นปึกแผ่น เป็นครอบครัวสร้างอนาคตสร้างครอบครัว แต่ว่าหน้าที่ของฉันมันใหญ่หลวงเหลือเกิน อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับเธอ อยากหาทาง อยากมองเห็นทางได้พัฒนาความสัมพันธ์กับเธอ อยากติดต่อสื่อสาร อยากพูดคุยกับเธอ ฉันรักและฉันฝันถึงความเป็นเธอ ความเป็นตัวตนของเธอ ฉันอยากพัฒนาความสัมพันธ์จริงๆนะ ฉันอยาก take action ฉันอยากพูดอยากคุย ฉันรอเวลาที่จะได้พูดได้คุยกับเธอ ฉันรอเวลาที่จะได้พูดได้คุยกับเธอ รอเวลาได้เจอหน้าเธอ รอเวลาได้ส่อง story ของเธอ รอเวลาที่จะได้รับรู้ข่าวสารของเธอ แต่สิ่งที่ฉันได้รับรู้ก็คือเธออาจจะ no สน no care ฉัน เธอมีชีวิตเป็นของเธอ โดยที่ไม่แคร์ฉันเลย ปัญหาของเธอก็เยอะ ปัญหาของฉันก็เยอะ ฉันเฝ้ารอคอย ฉันส่องและก็ดูเธอใน story แล้วก็คิดถึงเธอมากๆ อยากบอกรัก อยากบอกความสัมพันธ์ แต่ทำได้แค่คิดถึง ทำได้แค่เครียด ฉันอยากบอกว่ารักเธอนะ ในค่ำคืนนี้ฉันอยากบอกว่าฉันรักเธอ I love you ฝันดี Good dream จุ๊บจุ๊บ